มันแห้งเนาะ
มันแห้ง แห้ง
แห้งแต่ขามันก็อวบเด้อ
ใช่แห้งขาอวบแล้วก็
พอมันได้น้ำค้างเนาะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่
ถ้ามันโดนน้ำในสีเหลืองก็นี่อีก
ใช่
ปานทองคำ
ทองคำในป่า
เนาะ
ถือมันเอาเด้ หยุด
เตรียมคุเสย แป๊บเดียว
อายตื่น
แต่ สีลำใส่วันนั้น
อายตื่น ไม่ได้ให้คนลำใส่เนาะ
เนาะ จัดการ ถ้าบ่เห็นมันนี่ก็แห้งแล้วนี่เนาะเป็นแผลโอ้โห
งัดขึ้นปัน อะไรเลย
ยังสวยอยู่นะ ยังได้อยู่เนาะ บ่เคยเห็นเห็ดเหลืองหลายปานนี้จักเทื่อ เห็บบ่พี่ไก่
แมงอะไรไต่
ไหน ไหนโทษนะตัวนั้นตัวเล็กๆกันน่ากลัวมากเลยเนาะ
ยุ่ง ใช่ไอ้มีปีกมันไต่ไว้ชอบเข้าหูเหอถึงต้องปิดไอ้นี่ไว้ให้ดีๆอันนี้ปัดเอาแต่ขา หัวอย่าเอา
ยังว่าอยู่ว่าเห็บมันน่ะมันมีอันน้อยๆที่ปีนที่ไต่มาแล้วก็อันนี้บินเข้าผมอย่างเดียวเลย ตัวมีปีกนี่เนาะ
ใช่มีปีกเนี่ยมันเข้าผมอย่างเร็วแล้วก็
เข้าหู
เข้าหูเราถึงไปป่าต้องใส่ให้มิดชิด
มันอันตรายแฮง อยู่แบบนี้เลย อยู่ในฟืน เห็ดหนังไก่พี่ไก่เอาไปเห็ดยังกินจังแซ่บผัดบ่
ผัดน้ำมันหอยผัด กะเพรา
แกงได้แซ่บบ่แกง แกงได้ไหม แกงก็พอได้อยู่เนาะ
พี่ว่าแกงไม่อร่อย
มันต้องผัดเนาะ มันคล้ายๆกับไก่เลยนะเนาะสมกับเขาเอิ้นอีหลีเลย
ใช่ ใช่
แต่ละชื่อนี่มันมีที่มา
มันเป็นเห็ดหนังไก่ที่ไม่มีขนนั่นคือ
ทำสเต็กใช่ไหม
โฟทิกะ มันไม่เรียก แต่ว่าอีตัวที่
ภาษาสเวนนี่บ่
โฟทิกะ
อือฮึ
แต่เมื่อเห็ดไอตัวนั้น เห็ดไอ
ที่มีขน
หนังไก่
ที่แบบแกะแพะอะไรอะ
แกะแพะนั่นก็ อุ๊ย นั่นก็กินผัดกะเพรา
แซ่บเนาะ แต่กลิ่นแรงนะ ตัวที่ไม่มีขน
ใช่ ตัวที่ไม่มีขนนั่นเขา คนเมืองนี้จริงๆ เขาไม่ค่อยกินกัน
ใช่ไหม
ใช่
เออ มันมีกลิ่นเนาะ
แต่มันมีกลิ่นฉุน แต่ถ้าเอามาทำแล้วก็ไปผัด เป็นกินด่วนๆ อ่ะ ลวกแล้วก็รีบผัด
ก็จะอร่อย
อยู่ เออ แต่ถ้าไปแช่ไว้ไม่อร่อย
ใช่ใช่
อย่าไปแช่
ยังว่าอยู่มันคือมีกลิ่นว่ะ
เป็นกลิ่น พุ่นน่ะ เห็นบ่
ป๊าด
มาเก็บได้เป็นถังแล้ว
บ่อยากสิคุยเนาะพี่ไก่เนาะ <laughs> ถึกใจวึ่งสีหลาย
มากับคนหมานเด้อ
เออ
อันนี้ปล่อยมันไว้ทำยาปีหน้า
ไปบัดนี้ ป๊าด เบิ่งนี่พี่ไก่แป๊บเดียวเอง เคิ่งแล้ว พี่น้องจ๋า เหลืองอื้อหือ ตำรวจสิมาจับอายซะบ่ เสียงดังนี่ เป็นประกันอายได้เด้อ โอ้โห
มาซ้ายมือหน่อยนะคะ
โอ้ย ย่างผ่านเสยสี่ตาเลยจ้ะ พี่ไก่สองตานะคะ โอ้ย โอ้ย เนาะ นี่
ใช่ อันกำลังเกิดไว้อีกอาทิตย์หนึ่งเถอะ
แล้วก็ไปตากแห้งแช่ไว้เนาะ เอาไว้กิน
ตากแห้งก็ได้ไปลวก ไปลวกแล้วก็แช่แข็ง
ผัดกะแซ่บนะ ผัดเนยเนาะ ให้ฝรั่งเนาะ พี่ไก่เนาะ
ผัดใส่พริกไทยใส่เนย กินกับขนมปัง เขาทาขนมปังกับอันเนี้ย
อ๋อ อร่อยใช่ไหม เข้ากันเนาะ
ใช่ เขาทาขนมปัง ใส่เกลือ ของเขา
นี่เดี๋ยวได้ปะ
มันแห้ง
พี่น้องความเหลืองเออ <laughs> ป๊าด คืองามแท้พี่ไก่ดูดิ อันนี้แก่แล้วเนาะ
มาไม่ทัน
พี่ไก่บอกว่าเคยถือเห็บกัดมือหนึ่ง11โตเพราะว่า
ไม่ใช่ปีนั้น
อ๋อ
ปีนั้น11ตัว แต่ก็ไม่เป็นไร
คือว่าถึงบ้านแล้วใช่ไหม
ถึงบ้านแล้ว โอ้ยกัดอยู่พุงอยู่ อะไรล่ะ
เต็ม
อยู่ตรงหน้าอกก็มีอยู่
หลังก็มี
หลังเป็นแผลเป็น จนเขาบอกให้ไปฉีดยาแต่มันไม่แพ้
อ๋อถ้าคนแพ้คือแพ้เลยใช่ไหม
แพ้คือมันจะมีแบบตัวนึงแบบอีก แบบว่าเป็นวงวงแดงๆ
เออ
แต่อันนี้ไม่เป็นวงแดงแล้วก็ พอดีรู้จักหมอ เนี่ยหมอเขาบอกว่าถ้าไม่เป็นวงแดง
ไม่เป็นไร
ถ้าเราเป็นวงแดงอ่ะเราต้อง ไปฉีดยา
นี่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  มันลี
โอ้อันนี้ก็
แตก
มัน
เปาะเนาะ
ยังไงของมันล่ะโอ๊ยปล่อยมันเถอะ
ให้ นี่จ้า เก็บเลย
ส่งให้แกดู อยากขยับเข้ามาเห็น
เออปอด เดี๋ยวอาจีค่อยๆย่างไปด้วยจ้ะ ปอด อุ้ย โอ้ย แต่ละดอกเพอเพอจ้ะ โอ้ย มันไกลไหมมันไกลจากภูเขาไหม
เริ่มยังไม่พ้นเห็นไหม
ไหน โอ้ยอยากจ้างกองยาวไปเด้สิเต้นให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเอา <laughs> พี่ไก่หัว
เต้นรถวะ เต้นไปนั่นเลย
เหี่ยวแล้วจ้ะ เวลาอยู่ข้างนอกก็เหาะหนาวหนาวเย็นเนาะเข้ามานี่มันเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เราเดิน
อือฮึ
เอา หน้านี้มันคือผูว่ะ ชีวิต
มันเปาะเนาะเห็นเนี่ยเนาะ
เออ
มันหักไว้
นี้
มันแห้งพอมั้งเนาะมันเลยแบบเปาะถ้ามัน
ใช่ ได้น้ำปกติไม่เปาะเท่าไหร่ไม่คือมีวะ ไม่เปื้อนอะไรนักหนา
เนาะ มันไม่ค่อยเปื้อนเนาะ
ใช่ถ้าฝนตกมันถึงจะเปื้อน
ใช่ใช่ ไป
อยู่ในนี่เลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันลีเนาะโอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม หาเห็ดมันต้อง
เธอซ่อน ต้องสายตาดีๆ
ดูอย่างนี้
ใต้มอส
อันนี้ไว้ ดอกน้อย คือมันใกล้กันมันจะเป็นเห็ดพิษเห็ดอะไร
อืม เนาะมันเฮ็ดได้นั่นเนาะ
แล้วเวลากินใช่ ไม่รู้ว่าเห็ดพิษเห็ดอะไรเราเก็บเห็ดถ้าจะไปเจออย่างนี้เราก็ไม่เอา
อือ เนาะ เสียงเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร ดอกเพอเวอร์เพเว ฟ้าตัวนี้อิ่มน้ำมาก เราไม่ได้มาเล่นๆนะพี่ไก่ <laughs> ขนาดว่าป่าแรกนะเนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
ขนาดมาแบบเล่นหัวนะ
อืม เสียงตรงนี้
อ้าว
อ
สวยสวยสวยืสวยตรงนี้
ม ย้อนขึ้นมาแบบ หาหกดอกก็ได้นี่ปาด โอนโซน
สวน ไอออนสวนแล้ว
<laughs> ได้มาเก็บเห็ดเหลือแบบสะใจแฮงมานี่ ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องคิดเลยป่านี่เนาะ พวกเห็ดดอกเห็ดดำนี่ โพดว่าหลายละอายว่าแม่นบ่พี่ไก่
ใช่
มันคนลี่จ้ะ คนลี่
เห็นไหมมันไม่แค่ดอกเดียวเด้อมารุ่นมารุ่น
เนาะ
นี่ ดอกหรือสองดอกโอ้ดอกเดียว
ดอกเดียวแต่ดอกใหญ่
ถ้าฝนตกเน่าตายเลยนะเละ
เนาะพอมันอันนี้แล้วมันอมน้ำ พอตัวนี้แห้งใหญ่
อ๋อแมงกิน
แต่ว่าป่านี่เห็บกับบ่หลายปานใดเนาะพี่ไก่เนาะ
มันไม่ใช่ป่าที่ผืนไอ้นั่น
มอสอะเนาะใช่ไหมมอสเยอะๆเห็บเยอะ
ป่าที่มันรกๆหน่อยๆ
อือฮึ
ไหนล่ะ ป่านี้เขาเป็นสัตว์ป่า เหยียบมันได้ทีแรก
ลงไปเรื่อย
จะลงไปเฉยอีกโอ้ เก็บให้เล่นเอาไว้เหยียบ
ๆโอ๊ยเกือบ
แห้งเราก็เอา
พอดีเอาไปตากเนาะ
เดี๋ยวไปตาก ตากให้เลย โอ๊ย
ได้ไหม
มันเน่า
ไม่ได้
ไว้ เหยียบตรงนั้นจ้ะ
เอาเลย ถ้ามันอยู่กับมอสนี่มันก็สิใหญ่ๆแน่เนาะ
ใช่ อยู่กับมอส แต่ถ้ามันมีฝนนะ โอ้โห บานสวย
เนาะ เหลืองแบบอร่ามเลยแหละ
มาเห็นแบบ โอ้ ทองกลางป่า
โทษ
เราแค่เป็นคนเก็บเห็ดให้สมัครเล่น แบบว่า
ไปเรื่อยๆ นะ
ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ เก็บแบบ เก็บเห็ดพอให้
มีความสุข
มีความสุข แล้วก็ทำอาหารให้สามีได้กิน
อือหือ
เห็นบ่ ไอ้บ่เห็นดูนี่
ไอ้บ่เห็น พี่ไก่เห็น ได้ไหม
ไอ้บ่เห็นดูนี่ ไอ้บ่เห็น
สี่ตาบ่สู้สองตาจ้ะ ตายโลด
ดู นี่ปิด อันนี้ปิดไว้ เดี๋ยวเผื่อมันมาอาทิตย์หน้า
เก็บเห็ดมือเดียวมันจะลำบาก เพราะว่ามันสิแตก เบิ่งพู้น
อันนี้เห็ดมันอยากเกิดนานแล้ว
เนาะ
แต่มันเกิดไม่ได้ ไม่มี มันอาศัยเกิดไอ้นี่นั่น
เกิดน้ำค้าง
ตามน้ำค้าง
อันนี้เละละ
โอ้
ได้ดอกสองดอก
น่าจะได้แค่ดอกนี้แล้วมั้ง
ดอกนี้ได้อยู่มั้ง
ลงไปอีกเละ
เละ ไม่ได้
ให้มันฝังไว้ ปีหน้าค่อยมาหา นี่อีก นี่ก็ฝังไว้ น่าจะดอกนี่
โอ้
อยู่มือนะ อยู่มือนะเนี่ย
หัว โอ้ จะเป็นงูนี่ตอดหน่วยตาจ้ะ
นั่นน่ะ อยู่กับมือนี่ เนี่ย ตั้งหลายดอก
โอ้ย งัดก่อน งัดไปได้ไหม
เออ
โอ้ย
นี่ขา
เนาะ โอ้โหย อวบคืออายอีกแล้ว
อวบคืออาย อือหือ
เบิ่งนี่แต่ละดอก
อือหือ นี่
อันนี้แฮงงาม
เบิ่ง อย่าหักเด้อ อึ๊บ พุ้น
โอ้ย
สวย
อันนี้แม่นบ่ อันนี้ก็แม่น
เต็มมืออยู่ เดี๋ยว
สิเต็มคุเลยได้ <laughs> แป๊บเดียว
ว่าไปเด้
พี่ไก่บอกไปอีกป่าหนึ่งจะแห่งใหญ่ป่าหนึ่งโอ้สงสัยได้แบกคอนมือเฮือนเนาะพี่ไก่เหมือนคนแก่เนาะใส่ไม้คานแบกมือ
นี่ขนาดยังไม่ได้ไปป่านะ
เนาะ
เตรียมคอนเตรียมหาบแล้วโอ้ย
คือเพราะว่าคิดว่าต้องได้ก่อนไง <laughs> เอาหาบคุไปคนละสองคุบัดนี้
<laughs>
กลับลงมาบัดหาบพากันหาบลิงงอนลงมาบ่ได้เฮ็ด
ป่าเห็ดกับป่าลิงงอนมันคนละป่ากัน
มันไม่อยู่ด้วยกันใช่ไหม พ่อ ไอ้คือมาอ่อนซ้อนแท้
นี่แหละ ถ้าล็อกนี้ก็ต้องขึ้นล็อกนี้เป็น
อ๋อตรงนี้ก็มีบอก ตรงนี้มีไหม แถวนี้
โอ้โห
เละบอก
อือหือ
อือหือ
เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งนะ ได้ใช่ไหมนี่
ได้ไหมนี่ป้าสี่ดอกเต็มมือ
มาเก็บทองกลางป่า
เนาะ ซับในดินระเบิดดิ
ในดิน เก็บทองกลางป่า ดูนะเหลืองสวยไหม
ป้าดเออเฮ้อเลยไปค่ะ
มันมีแขกเขามาดูอยู่ แต่ว่า
เอาแล้วนะ
ข้างหน้าก็จะมีอีก
พี่ไก่ตัดเด้อ
เพราะว่ามันติดอยู่ตรงนี้
ได้เหงื่ออยู่เด้อเห็นว่าคือได้
ใครว่ามา เก็บเห็ดไม่ได้เหงื่อ
ออกกำลังกายเลยแหละ สุดๆเลยแหละเนาะ เน่าไหมไม่เน่าหรอก
กลัวจังไม่จ๋า
ขาได้นะพี่ไก่ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไหม มันก็ได้อยู่นะเนาะ โอเคอยู่นะ
มันก็ได้ เนี่ยได้
เฮ็ดนี่กับแกงแซ่บกรึบๆเนาะ
นี่แหละ ตัวนี้อร่อยอยู่กรึบๆเอาได้ มันอยู่ที่พื้นที่บางที่ก็หัวส้มปื๊ดบางที่อยู่ในพื้นก็หัวแบบ
เนาะส้ม ส้มหม่นๆเก็บวิตามินเข้าปาก
อะไร
พี่ไก่บอกว่า มาเบิ่งอยู่นี่ มันแห้งพี่ไก่ แห้งๆ เนาะ แต่ก็เอาได้อยู่
นะ กินน้ำไป สักเมื่อ
<laughs> จังตัดขาเนาะ หอมหอมเห็ดอันนี้เนาะ มันมีกลิ่นหอมเนาะพี่ไก่เนาะ ได้กลิ่นเลย
ฝนตกมันจะได้กลิ่นพิเศษของเขา
อือฮึ ส้ม ขาลาย นี่คืออะไรคะ
ลิงนอนค่ะ
ป๊าด
เรียกลิงนอน ซูมใกล้ๆ
พี่น้องมึงนี่ดกแฮง เพิ่นมีออเดอร์อยู่เลยเนาะพี่ไก่เนาะ
จ้า
เพิ่นสิมาตัก โอ้ย ฝนตก ป๊าด เบิ่งผู้ เบิ่งนี่ อื้อหือ
หลายแฮงหลายแฮง
นี่ก็จักป่านี่พี่ไก่ แค่ป่าเดียว
ป่าเดียว
ได้เต็มคุ บ่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ ฝนห้ามหัวเนาะจ๊ะเนาะ บ่รู้ว่าจะไปต่อหรือว่าจังใดเนาะจ๊ะรอติดตามเด้อ
My God, This is beautiful mushroom, huh?
Yeah.
Yeah. Oh là là.
หมานพี่ไก่แล้วหมานแฮง แกรู้ป่าเห็นค่ะ
<laughs> I drop you, huh? I drop you, huh?
อันนี้เป็นเห็ดที่ไอได้มาเมื่อวานเนาะ อันนี้เป็นเห็ดที่ไอได้มากับพี่ไก่เนาะ พี่ไก่เพิ่นให้ไอมาเพื่อสิให้ไอหมดคุอะจ้ะ ไอบอกไอบ่เอา แบ่งกัน บอกไม่เอา บอกว่าน้องไอไปเลย โอ้โห สุดยอดอีหลีจ้ะ หนาวหนาว ไอสิเอามาผึ่งลมแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อไหนสิไปซื้อเครื่องตากนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ไอก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ ขอบคุณพี่ไก่ แล้วก็ขอบคุณแฟนพี่ไก่หลายๆ ด้วยจ้ะเด้อที่พาไอไปหาเห็ดจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เบิ่งนี้ A lot <laughs> อันนี้อันเมื่อวานกับปลาเมื่อวานนี้ บ๊ายบาย